ขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อยเตรียมตัวเดินทางกลับ หลังจบภารกิจ นะครับภารกิจการกู้รถเกี่ยวนี่ ประทีปพัฒนาการช่างตู้แอร์ 2018 ที่อำเภอของชัยจังหวัด กาฬสินธุ์ครับ บรรยากาศก็ฝนก็จะมาแล้ว ล็อก safety ครับ ระยะทาง ช่างอุ้ยกี่โลนะ จากนี้ไปรัตนะ170ประมาณนี้ นะครับ เจ้าขวัญใจสไปชาวนา ติดต่อเรียกใช้บริการก็เบอร์เดิมครับ 087 874 9987 ช่างอุ้ยรอรับสายตลอด 24 ชั่วโมง
เจ้าคันโยกเขาก็ได้
มีเหตุการณ์ระทึกดุเดือด สามารถเรียกใช้ได้ อุปกรณ์พร้อมครับ อุปกรณ์ในการ ล็อก safety เนี่ย เพียบพร้อมเลย กึ๊บเอา ยังไม่กึ๊บ สี่ขุนพลนะครับช่างอุ้ยช่างต๋องมือขวามือซ้ายก็เพิ่งจะสึกแต่ยังไม่มา แล้วก็ช่างหมิงแล้วก็ช่างตั้มนะครับ ช่างบอยนี่หวังว่างานหน้าคงจะได้เจอกันแฟนพันธ์แท้ทีม รถวินเนี่ย ก็ อยากจะเห็นบทบาท ในการลากสลิงของช่างบอยแล้ว นะครับ มือขวามามือซ้าย ก็จะเริ่มทำงานแล้ว โดยสารในหน้ารถกี่คนเนี่ย แล้วใครอยู่บนรถวิน
เฮียตั้มนอน
ช่างตั้มเหรอ โอเคจัดระเบียบแล้ววันนั้น ช่างตั้มอยู่ตรงไหน
เฮียตั้มครับ
จุดที่โดยสารนี่อยู่ตรงไหน
ไหนครับ
นี่แหละ นอนตรงนี้เลยบอก
นี่เลยครับตรงกลางนี่เลยครับ
โอ
ข้างในเล้ยครับ
อันนี้เป็นตั๋วนอนใช่ไหม
ใช่ครับตัวนอนครับ
คนอื่นเขามีแต่ตั๋วนั่ง
คนอื่นเขามีตัวนั่งผมตัวนอนอย่างเดียวครับ
<laughs> จากตั้มนะครับ นอนใต้ท้องรถวินครับ เป็นตั๋วนอน
ตัวนอนครับตัวนอน
จากนี้ถึงรัตนบุรีก็หลับปุ๋ย
ครับผมขอบคุณมากครับผมที่ไว้ใจ
อ้าวลากันแล้วช่างอุ้ย
ครับผม
สวัสดีครับช่างอุ้ยเอาฝากพี่น้องทางบ้านหน่อย
ครับฝากด้วยนะครับผม เผื่อมีพี่น้องท่านใดครับมีปัญหาเรื่องรถเกี่ยวข้าวรถแมคโครครับติดลมตกสระตกคลองครับช่างอุ้ยช่วยได้นะครับผม 087 874 9987 ไม่ขึ้นไม่เอาตังค์ครับ
สโลแกนนี่ดาวย้ำชัด
สวัสดีครับ
โอเคเดินทางปลอดภัยครับ ปลายทางก็อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ระยะทางก็ประมาณ170โล ทีมงานรถเกี่ยวข้าวก็ขอให้ราบรื่นแล้วครับขอให้เป็นหลุมสุดท้ายครับ เดินทางปลอดภัยช่างหมิง
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวตัวนอนนอนได้แล้ว <laughs> ไปแล้วเจ้าขวัญใจสไปชาวนา เอาไว้เจอกันใหม่งานหน้านะครับ สวัสดีครับ